กรรมการโอลิเวียคอสตัดสินรวดเดียว เก้า คู่ เป็นไปได้ยังไง
อ่ะก็ หลายคนสงสัยนะว่าทำไมถึงถึงตัดสินกับคู่จริง ๆ แล้วเนี่ยเขาเคยทำแบบนี้มาหลายรายการละหลายหลายนัดแล้วเหมือนกันนะครับเอ่อ
ครับ
One Fight Night ครั้งที่ สามสิบห้า รู้สึกเขาก็เหมาหมดนะแล้วก็รายการอื่นๆน่าจะเหมามาแล้วเหมามาแล้วหลายหลายครั้งอ่ะนะครับไม่ใช่แค่ครั้งนี้ครั้งแรกนะครับซึ่งถ้าให้ผมวิเคราะห์นะคือกรรมการโอลิเวียคอสคนเนี้ยเขาเป็นคนที่เก่งมาก
อืม
คือเขาเป๊ะมากในหลายหลายครั้งที่ผ่านมาที่เขาขึ้นห้าม ในหลายหลายจังหวะที่เขาขึ้นห้ามเนี่ย ผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นกรรมการที่เก่งที่สุดในรายการ ONE นะครับ หมายถึงตัดสินเก่งเป๊ะกติกาเข้าห้ามอะไรต่างๆ มันเป๊ะมาก แต่ว่าสำหรับนัดที่ผ่านมาหลายจังหวะที่เขารู้สึกว่าผิดพลาดนะครับ คือมันก็เข้าใจได้คนเราเนี่ยตัดสินมาหลายคู่อ่ะมันก็อาจจะมีจังหวะที่เหนื่อยเพลียจนทำให้ผิดพลาด หรือว่าคือการตัดสินด้วยด้วยสายตาหรือว่าการตัดสินใจที่แบบเสี้ยววินาทีแบบเนี้ยผมว่าการผิดพลาดเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะครับ เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ถูกใจกองเชียร์นักมวยคนนั้นๆเพราะว่าการผิดพลาดของกรรมการแค่ครั้งเดียวเนี่ยมันส่งผลถึงแพ้ชนะได้เลย
ครับ
แต่ว่าเขาก็พยายามออกมาชี้แจงในในจังหวะบางจังหวะที่เขามั่นใจว่าเขาตัดสินในจังหวะอื่นๆเนี่ยมันก็เป็นวิจารณญาณของของกรรมการตัวบน ซึ่งเขาก็ตัดสินไปอย่างที่บอกอ่ะมันอาจจะไม่ถูกใจกองเชียร์ของนักมวยคนนั้นๆที่เสียโอกาสอะไรไปอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าผมก็ยืนยันนะว่ากรรมการคนนี้ที่ผ่านมาเขาทำผลงานได้ดีมาตลอดนะครับ อาจจะไม่ถูกใจแฟนมวยก็นัดนี้แหละนะครับ
ครับ
ยังไงผมก็ยังเป็นกำลังใจให้แกนะ กรรมการโอลิเวียคอสคนนี้ ผมว่ามันมันผิดพลาดกันได้อะสำหรับการตัดสินด้วยสายตาอะไรแบบนี้นะครับ